สวัสดีครับ Long Tum Do วันนี้จะมา พามาทำหัวเชื้อจุลินทรีย์ไว้หมักเศษอาหารนะครับ ก็จะมี อี เอ็ม นะครับ ขนาดนี้ประมาณ หนึ่ง ลิตร กับกากน้ำตาลเนาะ สัดส่วนกากน้ำตาลอยู่ในนี้ก็คือ ยี่สิบ ลิตรนะครับ และกระถังที่ว่าทำหัวเชื้อก็จะเป็นถัง สองร้อย ลิตร เมื่อทำแล้ว ผสมน้ำก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ พอทิ้งไว้ ไอ้ถังอันนี้เราสามารถเอาไว้ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ไว้ผสมแต่ละถังนะครับ ตักเอา แล้วเราจะไม่ใส่เศษอาหารในนี้ เราจะเอาหัวเชื้อเนี่ย ไปใส่ในแต่ละถัง เพื่อการหมักนะครับ อันนี้คือลักษณะของจุลินทรีย์ที่ว่าเป็นประโยชน์มากนะครับ นี่ถ้าถ้าเป็นแล้วจะเป็นอย่างนี้เป็นฝ้า ตัวนี้ถ้าเอาไปใส่ต้นไม้ก็จะเป็นปุ๋ยชนิดดีเลยนะครับเนี่ย นี้เราก็มาตักหัวเชื้อจุลินทรีย์ไปใช้นะครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์ที่ว่าหมักไว้แล้ว ก็จะเอามาใส่ ถ้าสมมติว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ มันมีแต่เศษอาหารลอยขึ้นมา เราก็จะเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไป อันนี้คือเศษอาหารในครัวเรือนนะ เนี่ยเราให้ ให้หัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยมันท่วม ท่วมแล้วก็ เราก็จะปิดไว้ ก็เป็นอันเสร็จนะครับอันนี้ ลักษณะของเศษอาหาร ของแต่ละวันก็จะมีมีอันนี้นะครับนี่มาดู มีเนื้อปลาเนี่ยเป็นเนื้อปลาก็จะให้ เป็นมันเป็นโปรตีนก็จะให้ไนโตรเจนนะเนื้อหมูก็เหมือนกัน และอันนี้ก็จะเป็น ผลไม้ก็จะให้แร่ธาตุฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับผม แล้วก็มาเทใส่ในนี้ ใส่ในถังหมัก ตอนนี้ก็จะเติมหัวเชื้อลงไปอีกสักหนึ่งกะละมัง อืมเทลงไป ในนี้ก็จะมีจุลินทรีย์จำนวนมากเนาะ จุลินทรีย์ก็จะย่อยเศษอาหาร ให้แร่ธาตุในอาหารออกมา อาหารที่ได้เราก็จะมาเติมอย่างนี้ทุกวันจนเต็มเนาะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ปิด ปิดกันแมลงวันเนาะ มันจะมีบ้างแต่ว่าก็มีน้อยแล้วก็ไม่ให้เกิดกลิ่น อ่าทีนี้เราจะไปดูเนาะหลังจากอันนี้ประมาณสามเดือนสามเดือนเราก็จะได้ จะได้ปุ๋ยหมัก ชั้นดี นี่นะครับก็คือถังหมักหลังจากสามเดือนขึ้นไปเนาะ สามเดือนขึ้นไปแล้วเราลองมาเปิดถังดู จะเห็นว่า มันไม่มีตัวหนอนเลยเห็นไหมครับตัวหนอนไม่มีถ้าตัวหนอนไม่มีนี่ก็คือมันจะเป็นแล้วเนาะ เนี่ยจะเป็นสีดำๆอย่างนี้นะครับอันนี้คือใช้ได้แล้วอันนี้เป็นตัวหนอนเนาะแต่ว่ามันจะไม่เป็นแมลงวัน มันก็จะตายใน ในเอในตัวหนอนเลย มันจะไม่เป็นแมงวันนะเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ย จะตัดวงจร ของ แมลงวันไม่ให้ มันเป็นตัวเต็มวัยได้เตรียมถังไว้ ขั้นแรกเราก็จะตักกากออกให้เหลือแต่น้ำแล้วก็จะใช้ไดโวดูดเอาแต่น้ำเนาะเอาไปใช้ส่วนกากเราก็จะหมักต่อกับขี้วัวนะครับนี่ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ กากก็จะอยู่ข้างบน จากนี้ กากค่อนข้างน้อยเนาะเดี๋ยวเรา เราจะไปดูข้างล่างอาจจะมีกากที่เยอะกว่านี้ อันนี้เขาเรียกว่าการหมักแบบไร้อากาศ ก็จะต้องใช้จุลินทรีย์ประเภท ไม่ต้องไม่ต้องการอากาศนะมาใช้หมัก เดี๋ยวลองมาดูถังนี้บ้างดีกว่า ว่าเป็นยังไง ถังนี้ กากจะอยู่ข้างบนเยอะ น้ำจะน้อยหน่อย แต่ว่าเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับผม นี่ นี่เป็นการหมักอย่างดี หรือว่า มี ลักษณะจุลินทรีย์ที่ทำงาน ออกมา ได้สวยเนาะได้ปุ๋ยที่สวย อืมเยอะจริงๆ ตัวหนอนก็เยอะนะเป็นแท่งๆแต่ว่าไม่เป็น แมลงวันเลยนะครับ ตัวหนอนก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีเหมือนกันเนาะจะเป็นปุ๋ยไนโตรเจนอย่างดี เราก็จะตักอย่างนี้จน จนกว่ามันจะหมดกากนะครับ การทำแบบนี้ก็ช่วยให้ลดขยะภายในครัวเรือนเนาะ แล้วก็เวลาไปทิ้งขยะเนี่ยก็ไม่ไม่เป็นที่น่ารังเกียจเนาะเพราะว่าเราจะไม่มีขยะเปียก กลิ่นก็จะไม่เหม็นก็ลดโลกร้อนด้วยนะครับ หลังจากที่เราเอากากออกหมดแล้วเนาะตอนนี้เราก็จะ ใช้ไดโว่ เดี๋ยวยกให้ดูนะครับ นี่ ดูดเข้าถัง อันนี้ก็เป็นปุ๋ยน้ำที่สามารถเอาไปใช้ ผสมน้ำแล้วก็ลด ลดผักลดผลไม้ได้แล้วนะครับ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จขั้นตอนในการเตรียมปุ๋ย เดี๋ยวไปเจอกันต่อที่ในสวนดูวันนี้ก็ มาถึงที่สวนแล้วนะครับ หลังจากที่ว่าเรากรองน้ำหมักมา ตอนนี้เราก็จะเอาน้ำหมักกับกากที่ได้ไป เทที่สวนแล้วนะครับ ค่อนข้างจะยากหน่อยเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี้ ทำให้ รถเราไปได้ยาก รถเราก็ระวังยางรั่วอ่าเราเราจะเท ในบริเวณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเทปุ๋ยอันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ที่เกิดจากการหมัก เศษอาหาร ที่ได้จากครัวเรือนเนาะ ในเศษอาหารเนี่ยก็จะมีแร่ธาตุ แต่ว่าแร่ธาตุนั้นไม่สามารถจะใช้ได้ทันทีเนาะต้องผ่านกระบวนการประมาณ หนึ่งเอ่อประมาณสามเดือน อาหารก็จะถูกย่อยจากจุลินทรีย์แร่ธาตุต่างๆในเศษอาหารก็จะถูกอินทรีย์ย่อยเป็นเป็นเล็กๆนะครับจากใหญ่ๆเนาะเป็นตัวเป็นมะม่วงเป็นเนื้อสัตว์ แล้วก็จะอินทรีย์ก็จะทำการย่อยจน ละเอียดมากถึงระดับนาโนเนาะ แล้วก็แร่ธาตุต่างๆก็จะถูก กระจายออกมาในน้ำปุ๋ย เพราะฉะนั้นพืชก็จึง ดูดแร่ธาตุไอ้ตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ อ่ะ เรามาเทกัน เดี๋ยวนะ ระวังมือหน่อยนะ หนึ่งสองสาม เอาลงก่อนนะครับ ลงทีเดียวเลย ต้องเอียงหน่อยจะได้ เทกันเนาะเทกันลงหนึ่งสองสาม อันนี้มันมีหู ง่ายหู เราทำมาจากบ้านก็จะมีกากและก็น้ำ ในส่วนที่เป็นน้ำเราจะราดบริเวณนี้ให้หมด บริเวณนี้ต่อไปเราจะปลูกผัก ปลูกผักสวนครัว ตอนนี้ดินเนื่องจากดินแข็งมากเราก็จะ เทน้ำลงไปก่อนนะเทน้ำปุ๋ย เพื่อให้จุลินทรีย์ย่อย ย่อยไอ้พวกดินต่างๆให้มัน ให้มันสลายนะให้มันฟูขึ้นอ่ามาดูปุ๋ยกันนะครับเนี่ยปุ๋ยก็จะเป็นลักษณะนี้ ที่ว่าสีสัน ใช้ได้เลย นะครับเนี่ยหลังจากหมักมาประมาณสามเดือน ตอนนี้ก็จะมีแร่ธาตุ ทั้งหลักทั้งรองเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็น ปุ๋ย แบบนี้จะเป็นลักษณะธาตุรองจะเยอะกว่าธาตุหลัก แต่ว่าถ้าปุ๋ยเคมีก็ธาตุหลักจะมากกว่าธาตุรองเนาะแต่ว่าปุ๋ยเคมีจะทำให้ดินเสีย ทำให้ดินแข็งนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเทกันเลย เอาอันนี้เริ่มจากตรงนี้เลยใกล้ๆนะ อ่า โอเค ทีนี้จุลินทรีย์ก็จะมาอยู่บริเวณนี้แล้วเนาะ ทั้งหมด เดี๋ยวพอเทเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ขี้วัวแห้งนะครับ มาโรยโรยอีกเที่ยวหนึ่งเพราะว่าในขี้วัวแห้งนี้ก็จะมีจุลินทรีย์ประเภทที่ว่ามันดับสามารถดับกลิ่น เนาะไม่ให้กลิ่นฟุ้งได้นะครับ เดี๋ยวต้องอันนี้อันนี้เดี๋ยวต้องเก็บนะนะ หาพวกมาเก็บ ระวังแก้วนะดินบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับก็เป็นดินถมเนาะที่เอามาจาก ไร่มันเนาะเป็นดินปลูกมันที่ว่าหมดสภาพแล้ว จึงทำให้ แร่ธาตุต่างๆในดินน่ะถูกใช้ไปหมดแล้วเหลือแต่ดินที่ว่าเกิดการยึด ยึดแข็งเนาะแข็งมาก จนพืชไม่สามารถหยั่งรากได้นะครับ การที่เราเอาจุลินทรีย์มาเทตรงนี้ ต่อไปไส้เดือนก็จะมาช่วยพรวนดินด้วยนะครับ อย่างนี้เราจะเทกระจายให้ทั่วเนาะ ต่อไปตรงนี้เนาะก็จะถูกปรับเปลี่ยนเป็น ที่ปลูกผักนะครับ ปลูกผัก อินทรีย์เป็นเกษตรอินทรีย์ โดยการปรับปรุงดินครั้งนี้ เราจะสามารถ ทำให้ดินบริเวณนี้มีปุ๋ย ตลอดเลยนะครับตลอดอายุการปลูกผัก เนาะ แล้วต่อไปดินตรงนี้ก็จะ มีความสมบูรณ์มากกว่าที่อื่นเลยนะครับ มาดูนะครับอันนี้เราเทไปหมดแล้วนะครับกี่ถังนะลอย สองสี่หกเจ็ดถังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาขี้วัวมามาโปรยอีกครั้งหนึ่ง แล้วส่วนกากเดี๋ยวเราค่อยไปหาหลุมใส่นะครับ ตอนนี้น้ำหมักก็เริ่มกระจายมาถึง ทั่วๆแล้วนะครับจนล้นมาถึงบริเวณนี้ ทีนี้ ทีนี้ลอยกำลังจะเทขี้วัวเนาะเพื่อว่ากลบ น้ำหมักให้หมดอยู่บริเวณผิว ในขี้วัวนี้ก็จะเป็นมีจุลินทรีย์ที่จำเป็นเนาะอีกเยอะ จุลินทรีย์ประเภทที่ใช้อากาศนะครับ ส่วนน้ำหมักของเราเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่ไม่ใช้อากาศในการย่อยเนาะ มันจะอยู่ในถัง ตอนนี้เราอยู่ในสภาวะแวดล้อมของ ของ การเปิดนะครับการเปิดของอากาศมีอากาศเข้า เราก็จะใช้ขี้วัวในการ ให้จุลินทรีย์ของขี้วัวนี้ทำหน้าที่ต่อไป หลังจากที่ว่าเราโรยขี้วัวเสร็จแล้วเราก็จะใช้ใบไม้ ใบไม้ที่ว่าเราขนมาจาก ที่มันลงร่วงหล่นตามบ้านเนาะเอามาโรย แล้วก็ใบไม้ประมาณ ประมาณเดือนสองเดือนก็จะเป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยอินทรีย์เนาะ ปุ๋ยอินทรีย์ที่เกิดจากการย่อยของจุลินทรีย์ ในหน้านี้ฝนตกค่อนข้างจะทุกวัน เพราะฉะนั้นความชื้นจาก จากปุ๋ยเนาะจากขี้วัวนี่แหละกับใบไม้ก็จะทำให้จุลินทรีย์ทำหน้าที่ได้ดีขึ้นในการย่อย ก็จะย่อยได้เร็วขึ้นนะครับ หลังจากนั้นต่อไปประมาณสัก เราจะทิ้งไว้ตรงนี้ก็คิดว่าประมาณสักเดือนหนึ่งก็พอ เนาะพอว่างๆเราก็จะทำตรงนี้ขึ้นแปลง ขึ้นแปลงเพื่อว่าปลูกผัก นะครับผม อันนี้ก็คือด้วงนะเนี่ยด้วงอยู่ในขี้วัว อันนี้ด้วงด้วงแบบนี้ก็เรียกว่าแมงแมงกว่างนะใช่ไหม หรือว่าทางภาษาอีสานเรียกว่าแมงคามนั่นแหละ ก็ไว้ไว้ชนกันไง อันนี้ก็เขากิน ขี้วัวเป็นอาหาร นี่ก็จะมีเยอะเลย ถ้าความชื้นมีก็จะมีเยอะเลยนะครับบางคนก็ก็จะเลี้ยงไว้กินกันนะครับแบบนี้ ที่เขาเลี้ยงเพาะขายเนาะ กิโลละไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบนะครับเนี่ย ถ้าเลี้ยงเพาะขายเนี่ยเห็นไหมครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ก็เป็นใบไม้นะครับเป็นใบไม้ที่ว่าเราเก็บมาเนาะที่ว่ามันร่วงตามบ้านตามอะไรเนี่ยเราก็เก็บมาได้ อันนี้ก็ถูกความชื้นมันก็ค่อนข้างจะย่อยได้สักสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ว่าถ้า โดนขี้วัวเนาะ ก็จะถูกหมัก จนกลายเป็นปุ๋ย อีกไม่นานนะครับมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีเลย แร่ธาตุในใบไม้ก็จะถูก เปลี่ยนเป็นปุ๋ย เราก็จะทำอย่างนี้นะครับกบอย่างนี้เนาะ กลิ่นตรงนี้ก็จะไม่มีด้วยแล้วก็แมลงวันก็จะไม่มา ตอนนี้เราก็ใช้ใบไม้ในการกบ กบหน้าของน้ำหมัก เนาะที่ ได้จากครัวเรือนมาแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะใช้คราดในการแยกเอากิ่งไม้ที่ว่าไม่ต้องการออกเนาะ เอากิ่งไม้เนี่ยออก แล้วก็พวกเศษพลาสติกและขยะต่างๆที่ปนมาแล้วก็จะเอาออก ครับ สำหรับคนที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับ สามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรไม่ว่าจะเป็นก่อสร้างนะครับ มีคุณสมบัติครบถ้วนทุกอย่างเลยนะครับ ต่อไปก็จะมาดูแลแปลงตรงนี้เนาะ แปลงทั้งหมดในการปลูกผัก ก็ลองโปรดติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าช่างลอยเนี่ย กับเกษตรกรลอยเนี่ย จะสามารถปลูกผักได้โตขนาดไหน ระวังนะเดี๋ยวผมชนนะ นี่ก็เป็นกากนะครับที่เราแยกไว้ ก็ประมาณสี่ร้อยลิตรเราก็จะได้กากอยู่สองถัง นี่กากก็จาก ครัวเรือนนะจากครัวเรือนอ่ามาดู นี่นะ มีทั้ง ผักผลไม้ กระดูกไก่เนื้อหมู มีครบถ้วนเลยนะครับ จังร้อยเทไปเลยครับ โอ้ไม่ต้องเอาตัวลงไปนะครับ โอ้โหนี่คือกาก อ่าเทข้างบนเลยจะได้ง่ายๆ นี่ก็คือขยะจากครัวเรือนเนาะ ขยะจากครัวเรือนนี่ไม่ไม่ใช่ปุ๋ยนะครับ แต่ว่าก็มีสารอินทรีย์ที่ว่า เป็นปุ๋ยอยู่ข้างในมัน ถ้าเราเอาไปใช้เลยต้นไม้ก็จะตาย เพราะว่ามันจะต้องเกิดการเน่าก่อนธาตุอาหารต่างๆที่ว่าพืชต้องการถึงจะถูกนำไปใช้ได้ ตัวที่ นำ ธาตุอาหารต่างๆเหล่านี้ออกจากเศษ เศษอาหารเหล่านี้นะครับก็คือจุลินทรีย์ ในที่นี้เราหมักจากถัง ที่เขาเรียกว่าจุลินทรีย์ไร้อากาศเนาะถ้าถ้าอยู่ในถังสี สีน้ำเงินนั่นนะแล้วก็จะ เป็นประเภทจุลินทรีย์ที่ไร้อากาศในการหมัก ใช้ประมาณ สามเดือน ธาตุอาหารก็จะออกมาก็จึงจะกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ โอเคครับ